เรามาเริ่มต่อนะครับ เมื่อกี้นี้อยากทำได้ต้องเรียนคืออะไรครับ คือการทำอีเมลนะครับในการตอบกลับอัตโนมัติของ Get Response มีสอนอยู่แล้วนะครับใน Learn Free School นะครับ สอนละเอียดทำได้แน่นอนนะครับ อันที่2เนี่ยที่จะบอกว่าทำได้ต้องเรียนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเขียนเว็บ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้เข้าไปเรียนที่ Learn Free School นะครับสำหรับคนที่ยังเขียนเว็บไม่เป็นหรือยังไม่มีเว็บนะครับ ยืนยันนะครับ เรียนแล้วทำให้ได้นะครับ ฝึกทำตามนั้นจะเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับ และผมมีวิธีการทำให้เว็บของเพื่อนๆเนี่ยสวย ผมจะมีเทคนิคใส่ให้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมใส่เทคนิคให้โดยที่เพื่อนไม่มีเว็บอยู่ในมืออย่างเงี้ย มันจะเสียของนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนนะครับไปเรียน ถามว่าทำไมเราจะต้องเรียนตรงนี้ด้วย เพราะว่าต่อไปเนี่ยในปี 2 ปีหรือว่าในไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีผู้ที่เขาติดตามเราอาจจะเป็นลูกค้าหรือลูกทีม เขาอยากจะรู้ตัวตนของเรา หรือถ้าเขาไม่อยากรู้เราก็ต้องทำให้เขารู้ เวลาที่เราทำให้เขารู้ เราบอกเราทำไม่เป็น คิดว่าเครดิตจบเลยไหมครับ คนจะเดินตามเราต่อไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมีเทคนิคเยอะมากในการที่พวกเราเนี่ยจะทำงานได้เหมือนมืออาชีพนะครับ ผลงานเราออกมาเนี่ยเหมือนมืออาชีพหรอก แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือว่าเราสามารถที่จะสานต่อทั้งเนื้อหาและการเติบโตได้ในอนาคตจากการไกด์ของผม ตอนนี้เราเรียนไปแล้วนี่ครับ2เรื่องแล้ว แต่ online marketing เนี่ยยังไงก็ต้องเรียนอยู่แล้ว ทั้งที่เรียนไม่รู้จบ ผมเองเนี่ยก็จะต้องเรียนอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เรียนไปทำไป เพื่อที่จะหาข้อบกพร่องและปรับปรุงทำอย่างไรให้เกิดเทคนิคแล้วเกิดผลลัพธ์จากการใช้นะครับ ไม่ได้เรียนเพื่อที่จะต้องรู้โปรแกรมตลอด เพราะว่าความรู้พวกนี้จะเป็นความรู้ที่พัฒนาตลอด วันนี้เราอาจจะรู้เยอะ แต่เราไม่เรียนต่อนะครับ ปีหน้าสิ่งที่เรารู้อาจจะเป็นเรื่องที่เขายกเลิกกันไปหมดแล้ว เขาไม่ได้ใช้โปรแกรมพวกนี้แล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาของโปรแกรมเนี่ยจะทำให้เห็นฟีเจอร์คุณสมบัติใหม่ๆ เราก็จะหยิบเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเรานะครับ อะไรที่ผมรู้ผมก็จะรีบเอามาแบ่งปัน อย่างเช่น เล่น Facebook ยังไงได้ตังค์นะครับ การได้ตังค์จาก Facebook ต้องได้ระยะยาวนะครับ อย่ามองถึงการขายของนะครับ เรื่องนี้การตลาดระหว่างการนำ Facebook Marketing นะครับกับ Attraction Marketing มาผสมผสานกัน นี่ต่างหากครับเป็นความยิ่งใหญ่ ส่วนในเรื่องนี้นะครับ SEO เนี่ยเป็นเรื่องยาว ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องยาว ถ้าคอนเทนต์หรือว่าเว็บเราเนี่ยไม่มีเนื้อหาที่จะสร้างประโยชน์ได้จริง ๆ แล้วเป็นธุรกิจที่จะนำพาเขาไปจริง ๆ แล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจ เพราะถึงคุณติดอันดับหนึ่งหน้าอันดับแรกเลยของหน้าหนึ่ง Google เวลา search นะครับ มันก็ไม่สามารถจะสร้างผลลัพธ์ที่เป็นเงินให้คุณได้ มีแต่ว่าเอาไว้โชว์ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์ เสียเวลาค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับ เรื่องยาวจริงๆ เรื่องนี้เอาไว้ทีหลังนะครับ นี่แหละครับเรียนกับโปรทำได้ใช้เป็นแน่นอน หัวใจนะครับของการแบ่งปันที่ผมเตรียมไว้ในใจตลอดเวลาก็คือว่าคนที่ได้รับการแบ่งปันหรือได้เรียนแล้วเนี่ยต้องทำได้ ทำได้หมายถึงว่า สามารถที่จะเขียนได้ สามารถที่จะเข้าใจกลไกแล้วใช้เป็นนะครับ แต่การใช้เป็นในความหมายของผมนะครับ จะเป็นเรื่องการสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้น กับผลลัพธ์ทางด้านการตลาดที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เกิด คนเข้ามาหาเรานะครับ เราต้องเข้าไปสู่ traffic นะครับ แล้วเราต้องทำให้เกิดการเคลื่อนไหวใน traffic เพื่อให้คนเห็นเรา เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้เป็นคือทำให้เขาเห็นเรา ส่วนการที่เราดึงดูดได้หรือไม่ได้ ตรงนั้นการใช้เป็นคือดึงดูดได้ ส่วนการดึงดูดไปแล้ว เขาเกิด การทำงานร่วมกับเรา ถ้าเขาทำงานร่วมกับเรา ถือว่าเราใช้เป็น ในทุกจุดนะครับ ในทุกจุดทุกโปรแกรมเนี่ย เจตนารมณ์ของผมยืนยันว่าเพื่อการใช้เป็นทางด้านการตลาดเป็นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมแนะนำต่างๆ จะเห็นว่า ตัวเครื่องมือของโปรแกรมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยจะ ใช้ทับศัพท์เขา ผมจะใช้ความเข้าใจเพื่อให้พวกเราเข้าใจง่าย แล้วเอาไปใช้เป็นนะครับ เราจะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับ เราจะไม่รู้ฟีเจอร์ทุกจุดที่ไม่จำเป็นนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ความรู้ตรงนั้นเอามามัดรวมกันแล้วข้ามมิติแห่งกาลเวลาด้วยกันดีกว่า เห็นไหมครับ ตรงนี้จะทำให้เกิดความง่ายมากๆนะฮะเพราะว่าผมรวม อะไรไว้เยอะมากในการที่คุณต้องเรียนทั้งหมดอะมาใส่ไว้ในนี้แล้ว คุณต้องเรียนตรงนั้นนะ6 เดือน รวมการฝึกด้วยนะครับ เรียนไปแล้วยังฝึกไป ไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไร แต่ถ้าเกิดว่าขณะที่เราเรียนนี่สิ เราได้ฝึก และเราได้ใช้ มันจะเกิดผลลัพธ์ในเรื่องของการสร้างทีม การสร้างลูกค้าเกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์เหมือนกับที่คุณเรียนแล้วลองใช้1 ปีนะครับ ว่า คุณได้เรียนแล้วคุณได้ลองอาจจะ6 เดือนแล้วกัน ผลลัพธ์ที่คุณต้องการคือแล้วคนเข้ามาร่วมธุรกิจ คนเข้ามาเป็นลูกค้า คุณก็ใช้แพ็กเกจนี้แล้วกัน มันจะได้รับผลลัพธ์ในเดือน 2 เดือนแรกเลยนะครับ ไม่ต้องรอ 6 เดือนหรือ 1 ปี ดีไหมครับ ตอนนี้เราใช้ระบบเข้ามาทำงานแทนเรา อย่างเช่น ใช้ระบบมาทำการตลาดแทนเรา ใช้ระบบมาผลิตแทนเรานะครับ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าการทำงานแบบชาญฉลาด Attraction Package ในนี้มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ จะมี web form ผมเซตแคมเปญให้นะครับ แต่ละคนนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ย มีให้เลือกนะครับ แต่ผลลัพธ์จะเหมือนกัน คือการเข้าร่วมธุรกิจกับเรา เพราะว่าในนี้สามารถจะ close sale ได้เลย ปิดการขายให้เราเลย เพราะฉะนั้นทุกคนทำงานในเรื่องของ traffic ก็คือ เราทำงานในโซเชียลหรือว่าทำงานใน Facebook นะครับ แต่หลังจากที่ลิงก์แล้วเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์จะออกมา เป็นเรื่องของการที่เขา say yes กับเรา เรา close sale ได้ จาก email marketing ซึ่งอยู่ในแพ็คนี้เอง เห็นไหมเพื่อนๆไม่ต้องทำ เพียงแต่ว่าเราคิดเราตัดสินใจร่วมกัน แล้วไม่มีค่าใช้จ่าย เราก็ลุยเลยสิครับ แล้วไม่มีใครรู้นะครับว่าเวลาที่สร้าง relation เนี่ยจดหมายทั้งหมดมาจากผมนะครับ ผมเป็นเหมือนองค์กรที่คุณเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นองค์กรทำหน้าที่ผมเป็นองค์กรทางด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ ผมก็ทำหน้าที่ของผม แต่หลังจากผมทำหน้าที่ของผมสำเร็จ ผลลัพธ์จะเป็นของคุณ ทำไมผมถึงทำแบบนี้ เพราะถ้าผมไม่ทำแบบนี้ การกระจายหรือการชวนคนจะยาก นะครับ เพราะถ้าเกิดต่างคนต่างมีแต่ชั้นเชิง งานไม่เดินครับ พอผลลัพธ์เป็นของคุณ คุณก็อยากทำ ผมเองไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ ในการที่จะสร้างระบบพวกนี้ พอสร้างเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะพัฒนาผลลัพธ์ที่เป็นของคุณ แล้วคุณสามารถที่จะมีรายได้ เกินกว่า 50,000 บาท ผมก็สำเร็จตามเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้ว ผมก็ happy ของผม คุณก็ happy ของคุณนะครับ เรามาดูนะครับว่า เรามาบอกว่าเราใช้ webinar เนี่ย ในการที่เข้าไปแก้ปัญหาการทำงานในระบบเดิม เป็นยังไงฮะ คนรุ่นใหม่ใช้แน่นอน เพราะฉะนั้นผมเชิญคุณมาประชุมเนี่ย ผมก็เพียงแค่ส่งลิงก์ให้นะครับ คุณจะเข้าประชุมกี่คนก็ได้นะครับ ผมก็จะจัดพื้นที่นะครับ สร้างลิงก์เตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นการเข้าไปแก้ไขในเรื่องว่าจะต้องเจอกันแล้วประชุม นัดกันแล้วประชุมสำหรับคนใหม่นะฮะ บางครั้งเขาไม่ได้มีความอยากที่จะเข้าร่วมประชุมแล้วต้องเดินทางไกลๆนะเขายังไม่อยากปรากฏตัว เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดสินใจนี่ครับว่าเขาอยากจะทำธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหน แต่กรณีที่เขาเองมีความสนใจ แล้ว email marketing เนี่ยทำงาน พอทำงานเสร็จเขามีความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เป็นไร เขาได้รับลิงก์นี้เขาก็เข้าประชุม ปรากฏว่าเนื้อหาที่ประชุม เขาได้รับความกระจ่าง แล้วเขาเกิดความสนใจสูงขึ้น ตรงนี้ก็ close sale ให้คุณเหมือนกัน เห็นไหมครับ คุณเพียงแค่ เข้ามาร่วมนะครับ แล้วก็ใช้ Facebook เนี่ยทำงานโดยไม่ต้องโชว์หน้าโชว์ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ ขอให้มัน run อัตโนมัติกันทั้งระบบ นี่เป็นแค่เริ่มต้นนะครับ run auto ใน traffic นะครับ run ระบบ auto ใน traffic แล้วเป็นแพ็กเกจในการ attraction เห็นไหม เราไม่ได้ด้อยกว่าใครในโลกนี้นะครับ แล้วที่สำคัญหลังจากคุณ run ตรงนี้เป็นแล้ว คุณในออฟฟิศออนไลน์ คุณดูสิครับ นั่งอยู่กับบ้าน แล้วดูจอ จอที่มีทีมงานของคุณ กำลังมี movement อยู่ คุณเห็นตัวเลขเงินเข้าบ้านทันทีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องไปรับตอนสิ้นเดือน เดือนเย็นมันจะมีรับประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ถ้าขยันก็ไป ถ้าไม่ขยันก็ไปครั้งเดียว จะมีให้รับอยู่ตลอดนะครับ การประชุมออนไลน์เนี่ย ในเรื่องของคนที่เข้ามาใหม่เราสามารถที่จะให้ความรู้ความเข้าใจแล้วให้ความเป็นกันเองความไว้วางใจได้เยอะนะครับ และเมื่อคุณเริ่มที่จะเป็นผู้บริหารนะครับแค่2เดือนก็ผ่านแล้วนะครับตอนนี้คุณเริ่มทำงาน work at home แบบเจ้าของกิจการ นะครับไม่ใช่ work at home ที่วันๆไม่ต้องออกจากบ้านแต่ก็ไม่มีรายรับนะครับหรือว่านั่งคิดนั่นเป็นการขายแรงงานทางออนไลน์ซะมากกว่า คอยดูนะครับว่าหลังจากคุณมีกิจการของตัวคุณเองและคุณบริหารแล้วเนี่ยนะครับการเติบโตแข็งแรงเนี่ย คุณสามารถจะสร้าง กิจการของคุณให้ใหญ่เหมือนกับคุณเป็น CP นะครับบริษัท CP นะครับแล้วมีเซเว่นนะครับ เป็นบริษัทในเครือแล้วตัวเซเว่นเองสามารถจะกระจายสาขาได้ นั่นนะครับเรามีตรงนั้นอยู่เมื่อคุณเป็นบริษัทที่มีกิจการใหญ่คุณส่งคนเข้ามาในเวิร์กช็อปคุณจะกระจายสาขาของคุณได้เพราะเรามีหลักสูตรมหัศจรรย์ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นโรงงาน ผลิตผลลัพธ์ให้คุณ คุณส่งคนเข้ามาต้นเดือนนะครับผ่านไป4สัปดาห์ คนคนนั้นกลายเป็นคนเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีความรู้ความสามารถในการขยายสาขาต่ออีก แล้วไม่ใช่อะไรครับใจเขาเต็มร้อยกับการที่จะลุยกับเราต่อ นี่แหละครับหลักสูตรมหัศจรรย์แล้วไม่มีใครทำไม่ได้นะครับคนที่เข้ามามีความตั้งใจทำได้ทั้งหมด มันมหัศจรรย์จากอะไรฮะมาจากการที่เราเอาความสุดยอดนะครับ ผมยกตัวอย่างแค่หนังสือ5เล่มไม่รวมประสบการณ์ผมก็ได้ เอาส่วนของความสุดยอดแต่ละเล่มอะ คัดกรองให้ตกผลึกออกมาเอาส่วนที่สุดยอดแล้วที่ตกผลึกแล้วเนี่ย เอามาเชื่อมต่อกัน แล้วมาเป็นหลักสูตรนี้ คุณคิดว่าง่ายไหมล่ะครับ ใช้เวลาเยอะมาก แต่มันเป็นงานที่เรารัก และเราตกผลึกทางความคิดกันออกมาพอเป็นหลักสูตรและช่วยคนได้มันคุ้มค่าจริงๆครับผมยืนยันว่าความรู้สึกผมเนี่ยผมคุ้มค่ากับเรื่องนี้มากๆเลย การเวิร์กช็อปเนี่ยนะครับ ถ้าเราสร้างคนเศรษฐกิจได้คนเศรษฐกิจเขาก็สามารถ ที่จะไปคุยต่อรู้เรื่องคนเศรษฐกิจก็จะไม่ท้อแท้ง่ายใช่ไหมครับคนเศรษฐกิจก็สามารถที่จะทำงานกับเราในโลกออนไลน์ได้ออฟไลน์ก็ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเว็บหลักที่ผมดูแลแล้วเพื่อนๆเนี่ย จะอยู่ในนี้ทุกเว็บเลยนะครับจะมีเว็บเนี้ยเป็นเว็บ center เลยนะครับแล้วผมเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนนะครับ เราเริ่มกันมาหลายจุดแล้วนะครับตอนนี้เป็นถึงเรื่องของ center แล้ว ใน center เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไคลแม็กเลย แต่เป็นไคลแม็กที่เราต้องมองข้ามช็อตเป็นเพราะมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการทางด้านการบริหาร เราจะโตหรือไม่โตอยู่ที่ policy ของ center ตรงนี้นะครับ center สามารถทำให้สาขาเนี่ยแตกหน่วยง่ายนะครับเพราะนั้น center จะต้องมีแบบแผน ของการบริหารให้ส่งมอบเป็นคู่มือให้ แต่ละออฟฟิศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องคู่มือเนี่ยจะมีทั้งความรู้ในภาคทฤษฎีและในภาคปฏิบัติ แล้วเรื่องของ Product เรื่องของ กลยุทธ์ในเรื่องรายได้จากแผนการจ่ายของบริษัทใหญ่ การแข่งขันต่างๆ center จะสามารถที่กำหนดนะครับแล้วสนับสนุนให้คุณชนะการแข่งขันได้ตลอด เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญ center นะครับผมดูแล center นะครับโอเคส่วนที่ว่าเป็นเว็บออฟฟิศเนี่ยคุณดูแลของคุณนะ ตัวผมเองผมก็จะดูแลในส่วนของผมแต่ผมเป็นที่ปรึกษาให้คุณ เพราะฉะนั้น คุณจะมีเครื่องมือในการทำงานที่อัปเดตอยู่ตลอด ไม่ต้องห่วงนะตรงนี้เนี่ยแค่เราเริ่มต้นเนี่ยมันก็เกินไปกว่าที่ใครเขาจะตามทันอีกเป็นปีๆแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่หยุดพัฒนา แม้แต่วันเดียว ฟังแล้วน่าเชื่อถือนะแม้แต่วันเดียวเราจะไม่หยุดพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบที่จะมีออฟฟิศออนไลน์ด่วนที่สุด เช้าๆเราจะได้เข้าออฟฟิศนะครับต่างคนต่างเข้าแล้วก็เราก็จะเอาผลลัพธ์นะครับของการทำงานเนี่ยมาอัปเดตกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วทั้งหลายทั้งปวงร่วมกันช่วยให้ครอบครัวคนไทยมีรายได้เกิน 50,000 ให้มากที่สุดนะครับส่วนที่ยังไม่เกินให้เขาเห็นช่องทางและมีความหวังกับชีวิตอย่างมากที่สุดนะครับ แล้วพบกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากใจจริงนะครับผมสุทธิพงศ์ครับสวัสดีครับ